สวัสดีครับพบกับไอซ์นะครับนักวิเคราะห์กลุ่มธนาคารนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เรามาแชร์กันใน
ครับ
สาม ประเด็นนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตอนนี้ อี ซี บี เนี่ยนะครับกำลังจะออกมา lift up ตัว dividend ban ออกนะครับให้กลับมาจ่ายปันผลได้นะครับรวมถึงประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเรื่องที่ว่าบ้านเราเนี่ยนะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับที่ถ้าสมมุติว่าทางธนาคารกลางเนี่ยนะครับมีการเห็นร่วมมือกันกับธนาคารพาณิชย์ในการขยายเวลาในการร่วมมือกันในการขยายเวลา
อืม
debt holiday ออกไปเนี่ย
ตัวมาตรการช่วยเหลือ
ใช่ครับจะถามว่าเรามีมุมมองอย่างไรสำหรับประเด็นนี้นะครับแล้วก็อาจจะมาแตะเรื่องของกลุ่มธนาคารปัจจุบันตอนนี้รวมถึงงบไตรมาสสามแบบนิดๆละกันนะครับว่าเรามีมุมมองอย่างไรนะครับอ่ะผมเอาประเด็นที่น่าจะเป็น
ครับ ฮะ ครับ
Talk of the Town ในเร็วๆวันนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่การ deadline ละของตัว Debt Holiday หลังจากที่ใช้กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่างดจ่ายปันผลงดจ่ายตัวดอกเบี้ยแล้วก็งดจ่ายเงินต้นในระยะสั้นๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากตัวโควิดก่อนนะครับก็ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ประมาณ
อืม อ๋อครับ ครับ
เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านละ
อืมจุดสอง
เจ็ดจุดสอง ล้านล้านละก็คิดเป็นประมาณ
อ่ะ นั่นแหละราวๆนั้น
น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะของเงินกู้ในระบบนะครับที่ตอนนี้ถูก
<laughs> ครับ
freeze ยังไม่ได้จ่ายอยู่นะครับอ่ะไอซ์อธิบายนิดนึงครับว่าถ้าสมมุติว่ามาตรการนี้มันเลื่อนออกไป
โอเค อืม
เอาสมมุติก่อนว่าเลื่อนคือเลื่อนยาวเลื่อนสั้นจะมีผลด้วยนะอ่า
เลื่อนเลื่อนคือต่ออายุถูกไหมใช่ไหมครับ
เลื่อนคือต่ออายุสมมุติว่าเลื่อนไปถึงปลายปีนี้นะครับไอซ์มีมุมมองกับประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับ
โอเคผมผมว่าถ้าถ้าสมมุติต้องเลื่อนจริงๆเนี่ยจริงๆหนึ่งก็คือว่าเราก็อ่านสัญญาณได้ว่ามันไม่ค่อยดี
อืม อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าถ้าไม่เลื่อนเนี่ยแปลว่า
โอเค
แบงก์ชาติคงเห็นว่าไส้ในมันดีแหละเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยพอหมดมาตรการแล้วน่าจะยังไปได้นะครับแต่ว่าสมมุติถ้ามีการเลื่อนจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน่าจะตีความในทางลบมากกว่า
อ่า ครับ อืม อืม
นะครับเพราะว่า การเลื่อนออกไปถึงแม้ว่าอาจจะทำให้เป็นการชะลอหนี้เสียก็ตามแต่ว่าจริงๆมันสะท้อนว่าไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยตัวเศรษฐกิจหรือว่าตัวลูกหนี้กลุ่มนี้ยังเปราะบางอยู่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็การที่การเปิดประเทศหรือว่าการ เพิ่มรายได้เข้าประเทศเนี่ยอาจจะยังทำได้ช้ากว่าที่เดิมเขาประเมินไว้
อืม อืม อืม
เพราะตอนแรกเนี่ยการที่ประเมินประมาณหกเดือนเนี่ยก็ต้องประเมินแล้วว่าหกเดือนเนี่ยหาย
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าต่อก็เหมือนกับว่าโอเคมันยังไม่ยังไม่หายนะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่
แม้ว่า เอ็น พี แอล อาจจะยังไม่มา
อืม
สมมุติถ้าเลื่อนไปเนี่ยผมคิดว่า เอ็น พี แอล จากที่ผมคิดว่าจะปูดปลายปีเนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมแต่ว่าสิ่งสิ่งที่จะเกิดความกังวลแล้วเป็น
ก็ยังสามบวกลบอยู่เนี่ยอ่า อืม
overhang เหมือนเดิมก็คือว่าหนี้ก้อนนี้มันอาจจะใหญ่ขึ้นและมันมันมีโอกาสที่จะ
ครับ
turn เป็น เอ็น พี แอล เนี่ยสูงขึ้นหรือเปล่า
ใช่
นะครับ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าก็ถ้าเป็นสัญญาณเดิมที่เราคุยกันในแง่ของการประชุมผู้บริหารไตรมาสสองเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางธนาคารก็ส่งสัญญาณว่า เจ็ดสิบ สามสิบ
อ่าครับ
นะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเอาไหว
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไม่ไหวแต่ไม่แน่ใจว่าผ่านมาสองเดือนครึ่งเนี่ยไอ้เจ็ดสิบ
ครับ ฮะ
สามสิบ เรโชมีการเปลี่ยนไหมเพราะว่าจากเดิมเนี่ยผู้ประกอบการเองก็อาจจะมีการคาดหวังว่า
ครับ
หนึ่งเลยคือที่เป็นนโยบายในการเปิดประเทศรวมถึงมาตรการการกระตุ้นจากฝั่งภาครัฐเนี่ย
อืม ครับ
ก็อาจจะช่วยให้พวกนี้นะครับรวมถึงการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยกลับมาดีบ้างดีขึ้นบ้างแต่ล่าสุดก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมอัปเดตไปจากฝั่งเรื่องของตัวตัวการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคนใช้สิทธิ์ประมาณล้านกว่าคนจาก
อืม ครับ
สี่ห้าล้านถ้าผมไม่ผิดนะครับแล้วก็เดินทาง
อืม อืม
occupancy rate ของต่างจังหวัดเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
อ๋อ
นะครับแล้วก็มาตรการที่แบบเป็นภูเก็ตโมเดลแล้วก็รวมถึงเรื่องของการเปิดท่องเที่ยวเนี่ยก็สุดท้ายแล้วก็คืออาจจะ
ครับ
cancel ออกไปก่อนนะครับเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อเริ่มมีรุนแรงมากขึ้นในบางประเทศไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยตอนแรกที่คาดการณ์ไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยน่าจะมีรายได้ผ่านตัว cash flow from operation เข้ามาเพื่อจะเอาไปจ่าย
อืม ฮะ ครับ อื ม
finance ได้เนี่ย
ครับ
มันก็ความหวังนั้นก็อาจจะหมดไป
อืม
นะครับไอซ์มองว่าประเด็นนี้คือคือสรุปแล้วคือถ้าเราเรามองว่าถ้าเลื่อนเนี่ยนะครับอาจจะ ส่งผลเชิงลบ
ผมว่าลบนะผมว่าเพราะว่า
ผมเอางี้คือเอาเราแยกเป็น sentiment ก่อนแล้วก็แยกปัจจัยพื้นฐานก่อนอ่ะ sentiment เนี่ยเราคิดว่าลบแล้วคนมันจะจินตนาการไปเองแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อ่ะ ครับ มันคงมันคงไม่ค่อยดีถูกไหมถ้าถ้าสมมุติต้องเลื่อนนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าจริงๆในในอีกมุมหนึ่งมันมันก็พอจะช่วย
อ่ะ อ่ะ
ชะลอได้นะคือ
อ่า
ถ้าถ้ามองอีกมุมก็คือว่าสมมุติไม่ไม่ต่อแต่ว่าสถานการณ์ยังแย่อยู่อย่างเงี้ยกลายเป็นว่า
ครับ ครับ
เอ็น พี แอล อาจจะกระโดดขึ้นมาเลยแล้วก็
อืม
ไม่รู้ว่าจะ handle หรือรับมือกับกับตรงนี้ยังไงนะครับ
อย่างไร คือที่สำคัญคือตอนนี้ผมว่าต้องเล่นกับตลาดด้วยแหละเพราะกลัว
อ่า
panic
ครับ
เดี๋ยวแบบปูมออกมาเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไปไม่อยู่นะผมว่าเพราะว่าถ้า
อ่าใช่แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนจินตนาการแล้วว่าปลายปีไม่ไม่น่าได้ปันผลแล้วอะเพราะตอนนี้คนยังแบบ
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่งใจอยู่ว่าอาจจะได้
ครับ ครับ
นะครับอ่ะและลงมาที่ปัจจัยพื้นฐานนิดนึงคือต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันตอนนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้แบงค์เนี่ยไม่ได้รับตัวปันผลเอ้ยไม่ได้รับตัว ดอกเบี้ยจากจากคู่กู้คืนเนี่ยคนที่เอาไปกู้คืนเนี่ยแต่ว่าในเชิงบัญชีเนี่ยแบงค์เขาก็ยังมีการ
อืม ครับ
book ตัวรายได้อยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าผมมาถามแบบนี้นิดนึงว่าสมมุติว่ามันมีการเลื่อนเนี่ยนะครับตัว พี พี โอ พี หรือว่าตัวกำไรก่อนตั้งตั้งสำรองเนี่ยรวมถึงตัว ไอ อาร์ อาร์ ต้องเอามา classify ใหม่เนี่ยนะครับในแง่ของ
ครับ
balance sheet รวมถึงงบเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเราพอเห็นแล้วในในสามถึงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพอมีการ
อืม
ให้มาตรการช่วยเหลือพวกเนี้ยทางแบงก์เองก็ต้องปรับ
ครับ
ไอ อาร์ อาร์ ลงนะ
อืม
เหตุผลก็เพราะว่าในช่วงที่ไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินต้นหรือดอกเบี้ยตรงเนี้ยเขาทบดอกเบี้ยไว้ก็จริง
ครับ ใช่
นะครับเพื่อไปจ่ายปลายงวดแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมีการช่วยลูกหนี้บ้าง
ถูก
นะครับในในช่วงนั้นดังนั้นเนี่ยแบงก์เองก็จะต้องปรับลดตัว ไอ อาร์ อาร์ คือผลตอบแทนบนหนี้ก้อนบนหนี้ก้อนเดิมเนี่ยลงนะครับก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าหลายๆแบงก์เนี่ยก็กลายว่าตัว
ครับ อืม ครับ
นิม หรือว่าตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
จะลดลงในครึ่งปีหลังนี้
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นผลจากการให้มาตรการช่วยเหลือ
อืม
ดังนั้นถ้าที่พี่บอมบอกว่าถ้ามันต่อไปอีก
อืม ครับ
นะครับก็แปลว่าการปรับลดของ นิม เนี่ย
อืม
น่าจะต้องมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งขยัก
ถูกไหม
นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถ้าพูดถึงปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ดีต่อต่อตัวรายได้แล้วก็ตัว
อืม
margin ของทั้งกลุ่มธนาคาร
อืม ครับ
นะครับในนี้ขึ้นอยู่ว่าแบงก์ไหนใจดีหรือจะหรือว่าหรือเปล่าถ้าแบงก์ไหนใจดีมากให้
อืม
ความช่วยเหลือเยอะเนี่ยก็จะมีผลกระทบตรงเนี้ยต่อตัว พี แอนด์ แอล ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ ซึ่งจริงๆผมอาจจะเป็น เป็นไปได้ไหมไอซ์ว่าอาจจะมีการพอพอสมมติว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาเริ่มเห็นสัญญาณว่าอาจต้องต่อแล้ว
ครับ
มันอาจจะมีการ หมายถึงว่าที่คิดว่าตั้งสำรองเนี่ยตั้งเยอะแล้วเนี่ย
อืม
ต้องตั้งต่อเลยไหมในไตรมาสสามเนี่ย
เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่ไหมผมกำลังคิดอย่างนี้อยู่เพราะว่าเพราะว่าไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยต้องบอกว่าอ่ะอย่าง
ผมว่าอาจจะมีนะ
overlay ของ เอ็ม ที ซี ไอของสวัสด์เองอ่าทิสโก้เองที่ตั้งไปนะครับอ่า
ครับ
K เอง เอส ซี บี เองที่ยังไม่ได้ตั้งแล้วก็ บี บี แอล เองที่ตั้งไปเยอะแล้วเนี่ย คือถ้าสมมติว่าเขาเริ่มเห็นสัญญาณเนี่ยไตรมาสสามอาจจะลงต่อเลยหมายถึงว่าอาจจะ
อืม อาจจะต้องใส่ใช่
ใส่เข้ามาอีกก้อนหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นที่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นต้องบอกว่ามันพลิกนะผมต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าตอนนี้นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าไตรมาสสามเนี่ยจะเริ่มลดลงในแง่ของเงินกู้
อืม อืมสำหรับตัวที่ตัวที่ตัวที่จัดสำรองไปเยอะนะ
ไม่ใช่ในแง่ของตั้งสำรองอ่าเพราะบางคนก็เชื่อว่าอ่ะอย่าง
ครับ
บี บี แอล ตั้งมาเยอะแล้ว Tisco ตั้งมาเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะตั้งลดลง
อืม
นะครับแต่ว่าภาพตรงนี้ก็อาจจะกลับข้างได้ถ้าว่ามันมีการเลื่อนแล้วมันเห็นสัญญาณอะไรที่มันแบบไม่ดีเพราะอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นภาพที่ว่า
ครับ
<coughs> ไม่ได้คาดการไว้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งรอดูถูกไหมครับไอซ์
ครับผมว่าจริงๆไตรไตรมาสสองเอ้ยไตรมาสสามเนี่ยที่งบจะออกมาเนี่ยคือนอกจากต้องดูตัวกำไรกำไรอาจจะดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ต้องดูเรื่องสำรองเนี่ยแหละว่า
อ่ะแล้วตอนอืม ครับ อืม
เอ่อกับกับ message ของผู้บริหาร
ใช่
ว่าเขามองยังไงกับตัวระดับสำรองตรงนี้นะครับเพราะอันนี้น่าจะเป็น
อืม
indicator เพราะว่า ทางผู้บริหารก็เห็นไส้ในไงว่าพอร์ตที่เขาดูอยู่เนี่ยมันมันดีหรือเลวแค่ไหนนะครับ
ใช่ เป็นยังไง ใช่ครับซึ่งเบื้องต้นต้องบอกว่าถ้าเราไม่นับเรื่องนี้นะ Q on Q ตอนแรกเราคิดว่าจะโต
ครับ
ทั้งกลุ่ม
อืม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันต่ำกว่าที่เราประเมินไว้จากเรื่องที่ว่ามันมีสองธนาคารใหญ่ตั้งสำรองโอเวอร์ขึ้นมาเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อันนี้ต้องมานั่งดูแล้วว่าแต่ละธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะทำยังไงเพราะไตรมาสสองเนี่ยบางธนาคารเขาเดินคนละแบบ
ครับ อืม
บางคนก็คือตั้งอัดเต็มเลยบางคนยังไม่ตั้งเพราะฉะนั้นไตรมาสสามเนี่ยประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นอื่นๆด้วย
ครับ อ่า ครับ
อ่ะสมมติเราไม่นับเรื่องการตั้งสำรองครับไอ้เรานับเฉพาะเรื่องของอ่ะตัวเรานับดูตัวรายได้ที่บอกว่าตัว
อืม
non interest income ค่าฟรีจะเริ่มฟื้นแล้วอย่างเงี้ยไอ้ไอ้ลองมีการพูดคุยกับทางทางบริษัทไหมครับว่า
อ๋อ ครับ พวกรายได้กำไรก่อนสำรองเนาะ
สรุปแล้วมันมันมันโตไหม
ฮะจริงๆจริงๆจริงๆอาจจะไม่โตนะผมว่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าตัว
อ่า
นิม หรือว่าส่วนต่าง
ครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยปล่อยกู้กับเงินฝากเนี่ยมันน่าจะลดลง
อืม อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเขามีการปรับตัว ไอ อาร์ อาร์ ลงอันนี้น่าจะเริ่มเห็นตั้งแต่ไตรมาสสามนี้
อืม โอเค
นะครับแล้วก็แบงก์ใหญ่ๆหลายแบงก์เนี่ยก็ก็ไกด์มาในในทำนองนี้นะครับแต่ในเนี่ยตัว
อืม โอเค
นิม หรือว่าจริงๆภาพพูดง่ายๆคือ gross margin เนี่ยน่าจะลง
อืมอืม
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว cost to income
ครับ
หรือฝั่งค่าใช้จ่ายเนี่ยที่หลายๆแบงก์ก็เร่งลดอยู่นะก็คือมีการรวมสาขา
อืม เอาพนักงานออกบางส่วน
ปิดสาขาบ้าง ลดคนบ้างนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่ายอมรับว่าในฝั่งตัวรายได้ที่มันลงเนี่ยหรือว่าตัวรายได้ดอกเบี้ยที่ลงเนี่ยตรงนี้จะทำน่าจะทำให้เราเห็นตัว
อืม ครับ อืม ครับ
cost to income ที่สูงขึ้นด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ พี พี โอ พี หรือว่า กำไรก่อนการตั้งสำรองเนี่ยตรงเนี้ยมีแนวโน้มน่าจะลดลงนะในในคิว
โอเค
สาม ผมว่า
โอเค ชัดเจนนะครับนั่นคือภาพรวมนะว่าสรุปแล้วถ้าเลื่อนเนี่ยเราไม่ได้มองเป็นบวกนะเราไม่ได้มองเราให้น้ำหนักฝั่งของ เอ็น พี แอล เนี่ยน้อยกว่าเรื่องของอื่นๆนะครับอ่ะประเด็นสุดท้ายมีคนถามเข้ามาอาจจะอาจจะ
ครับ
delay นิดนึงนะครับว่าข่าวออกเมื่อช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของตัว
ฮะ
บี บี แอล
อืม
นะครับเขาเห็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าครับเรื่อง Capital Tier วันที่อยู่ๆแบบเป็นแบงค์ที่ค่อนข้าง
อ๋อ โอเค
conservative นะแล้วก็อัดกันเข้ามาอีกระดับ
ครับ
สูงเลย
อืมครับก็บางคนเห็นเนี่ยอาจจะ ตกใจนะว่าขนาด
อืม
บี บี แอล ยังต้องเพิ่มเพิ่มตัวตัว
ขนาด บีบีแอล
perpetual bond เพิ่มมาเพิ่มตัว
Tier วัน
Tier วัน Tier วันก็คือเงินกองทุนชั้นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับตัวนี้หลักๆก็คือตัวทุนจดทะเบียน
ครับ
กำไรสะสม
อืม
แล้วก็ตัวพวกตราสารหนี้ที่คล้ายทุนมากๆก็อย่างที่เขาออกมาเนี่ยคือ perpetual bond ที่เป็น
อืม ใช่ ครับ
subordinate ด้วยก็คือด้อยสิทธิ์ด้วยนะครับอย่างเงี้ยตรงนี้เนี่ย
อ่า
ผมได้อัปเดตกับทางทาง บี บี แอล มาจริงๆคือไม่ไม่ได้เกิดจากว่าเขากังวลว่ามันหนี้เสียเยอะหรือว่ามีมีปัญหาตัวตัวเรื่องสภาพคล่องหรือเงินทุนนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยพอร์ตของ
ครับ อืม ครับ
บี บี แอล เนี่ยเป็นเป็นลูกเป็น corporate รายใหญ่บริษัทใหญ่ๆซึ่ง
ครับ อืม
แต่ so far เนี่ยก็ยังมีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างโอเคสภาพคล่องยังโอเคแม้ว่าบางรายอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวก็จริงแต่ว่า
ครับ อืม อืม
ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่อง
บีบีแอลน่าจะน้อยกว่าแบงก์อื่นแหละถ้าทางท่องเที่ยวนะ
ใช่ใช่ นะครับไม่เพราะว่าเพราะว่ารอบนี้ปัญหาอยู่ที่
อ่า
เอส เอ็ม อี กับกับรายย่อยมากกว่า
ครับ อืม
นะครับแต่นั้นในฝั่งความกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล ของ บี บี แอล อาจจะอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่เขาต้องเพิ่มทุนเข้ามา
อืม ครับ
แต่ว่าถ้านักลงทุนจำกันได้เนี่ยก็คือว่าก่อนหน้านี้ บี บี แอล เขาไปซื้อแบงค์ที่อินโด
เฟอร์มาต้า
ชื่อเปอร์มาต้านะครับแล้วก็ พอ consol หรือรวมกันเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้เงินกองทุนชั้นที่หนึ่งของเขาต่อสินทรัพย์เสี่ยงหรือ
อืม
Tier วันเนี่ย
มันลดลง
มันลดลงจาก สิบหก เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จริงๆเมื่อก่อนเขาเยอะสุดแหละอันดับต้นๆของกลุ่มแบงค์พอลดลงมาเหลือ
อ่า ใช่ ใช่
สิบสี่ เนี่ย
ไม่สบายใจ อาจจะเรียกได้ว่าไม่ชอบเลขนี้
สิบสี่ไม่ได้ไม่ได้น้อยนะ
เออ
ไม่ได้น้อยนะเพราะว่าแบงก์อื่นก็อยู่ประมาณนี้สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ก็อยู่ตรงนี้
บวกลบ
แต่รู้สึกว่า บี บี แอล แบบไม่สบายใจกับประเด็นนี้อืม
ใช่เผอิญแบบเขาเคยมีเยอะมาก่อนแล้วมันลงมาก็เลยผู้บริหารก็เลยอยากจะเพิ่มตรงนี้กลับขึ้นมาให้เป็นสิบหกเหมือนเดิมนะครับ
อ่า เป็นสิบหกซึ่งส่วนต่างก็คือ สองหมื่น
อ่าสองใช่
ใช่
นะครับก็ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการออกตัวตัว perpetual bond เมื่อกี้นะครับซึ่งดอกเบี้ย
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็
อืม
ในมุมผู้บริหารเขาก็คิดว่าไม่ได้แพงมากเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยออกตัว
อืม
Tier ทู
อืม
นะครับ Tier ทู นี่คือแย่แย่กว่า Tier วันหน่อยหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็ยัง
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันงั้นรอบนี้ได้
อืม
Tier วันด้วยห้าเปอร์เซ็นต์
ได้เทียร์วัน
ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ยังต่ำกว่าตัวต้น cost of equity หรือว่าต้นทุนของตัวเงินทุน
ถูก
ในฝั่งของเจ้าของนะครับเขาไม่ได้มองอันนี้เป็นเป็นตัวหนี้นะเขามองอันนี้เป็นตัวฝั่งฝั่งทุนฝั่งเจ้าของนะครับซึ่งถ้าถ้า
ครับ อืม ครับ
cost of equity จริงๆมันอยู่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย
อืม
มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกกว่าก็เลยเลือกที่จะออกนี้มาส่วนหนึ่ง
อืม อืม
นะครับจากปัจจุบัน สิบสี่ พอออกอันนี้ประเมินแล้วจะอยู่มาสัก
ครับ
สิบสี่จุดแปด
อืม
นะครับที่ที่ขึ้นมาก็ยังเหลือประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
ที่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวบีบีแอลคงคงเพิ่มขึ้นมา
แต่มันระดับมันระดับหมื่นล้านนะผมจะผิด เป็นหมื่นเนาะ
สองหมื่นกว่า
อ่า
นะครับก็ก็ยังต้องการอีกประมาณสักสองหมื่นกว่าสามหมื่น
อืม
นะครับก็
อ่าแต่ทีละ step
ทีละ step เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งต้องมาจากกำไรสะสมด้วย
เดี๋ยวออกทีเดียวหกหมื่น เดี๋ยวออกหกหมื่นแล้วเดี๋ยวคนตกใจ
ครับ
นะครับนั่นก็คือเป็นภาพรวมอัปเดตให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องของทางบริษัทที่เป็น nature ของเขาที่เขาแบบมีเคยมีทุนรองอยู่แล้ว
อ่าจริงเป็นเป็นเป็นลักษณะเฉพาะตัวมากกว่าเขาอยากอยากมีเยอะนะครับ
ใช่ ใช่ครับโอเคนี่ก็คือภาพรวมของอุตสาหกรรมกลุ่ม ธนาคาร
ครับ
นะครับก็ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมวันนี้ผมผมอ่านคร่าวๆก็น่าจะตอบไปพอสมควรแล้วนะครับทั้งช่องทางของ Facebook และ YouTube นะครับแล้วก็อ่ะมีคนถามทิ้งทวนไว้ครับไอซ์คำถามสุดท้ายก็คือ
ครับ
ปันผลปลายปีครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้
อืม
คือ แต่ผมว่านะสัญญาณหนึ่งเลยนะถ้าขยายเวลา Debt Holiday นะผมว่าไม่มี
อ๋อโอเค <laughs> ครับ
มันเป็นการส่งสัญญาณแมทกันเลยอะนะครับว่าถ้าส่งสัญญาแล้วว่าเอ้ยเลื่อนนะครับออกไปอีกสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยอาจจะไม่มีผมใช้งี้ดีกว่าคือเป็นมุมมองที่ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาจากประสบการณ์ที่ไอซ์ดูมาไอซ์ไอซ์มองว่าอ๋อไอซ์มองว่ามีไหม
ครับ อืม ครับ คือถ้าใน forecast ผมมาใส่ว่าไม่มีแต่จริงๆจริงๆในใจแอบลุ้นนะว่าอาจจะมีก็ได้นะ
อ่า เออเพราะฉะนั้นตอนนี้นักวิเคราะห์ในตลาดหลายคนเนี่ยปรับเป็นศูนย์หมดละ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามันมีก็จะเป็น
เพราะว่า
upside ขึ้นมา
ผมฟังแบงก์ชาติรอบล่าสุดเขาก็พูดว่ารอรอดูผล stress test ในเดือนตุลา
อืม อ๋อเออไอ้แตะ
นะครับ
stress test นิดนึงเห็นราคาหุ้นเริ่มปรับตัวขึ้นมา
อ่า นะครับ อ่า <laughs> ก็จริงๆ stress test เนี่ยคือคือแบงก์ชาติก็ให้แบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยทำ
อืม
ไปดูว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่ามันเกิดกรณีเลวร้ายมากๆเนี่ยตัวเงินกองทุนที่เมื่อกี้เราพูดถึงในชั้นที่หนึ่งเนี่ย
ใช่เอาอยู่ไหม
หรือชั้นที่สองเนี่ยมันยังอยู่เกินเกณฑ์ขั้นต่ำไหม
อืม
นะครับก็ ในปีนี้เนี่ยเหมือนทุกแบงก์เนี่ยได้ส่งมาแล้วแล้วทุกแบงก์ผ่าน
ครับ อืม
นะครับเฉพาะปีนี้นะสองพันยี่สิบนะครับแต่ว่าสิ่งที่แบงก์ต้องส่งเพิ่มเนี่ยคือปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสอง
ครับ
นะครับที่จะส่งในเดือนตุลาว่าผ่านหรือเปล่า
นี่แหละประเด็น
นะครับซึ่งซึ่งแบงก์ชาติก็บอกว่าถ้าผ่านเนี่ยก็อาจจะให้จ่ายปันผลนะครับ
จ่ายได้ อืม
ทีนี้เนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับว่าผมว่าบางแบงก์อาจ อาจจะไม่ได้ผ่านทุกแบงก์แต่ผมคิดว่าแบงก์ส่วนใหญ่น่าจะผ่าน
อืม ใช่
นะครับทีนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติว่าจะอนุอนุญาตให้จ่ายปันผลเฉพาะแบงก์ที่ผ่าน
อืม อืม
แล้วแบงก์ที่ไม่ผ่านไม่ให้มันก็จะดูแบบ
อ๋อ มันจะเออมันต้องแบบ
ไม่ได้ถูกไหมครับผมคิดว่าสุดท้ายก็ต้องก็ต้องเป็นเกณฑ์เดียวกันหมด
ผมว่าส่วนใหญ่อะ สมมติมีแบบเจ็ดธนาคารอย่างเงี้ยก็สมมติมันเป็นหกหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติหกบอกจ่ายไม่ได้
อืม
stress test ไม่ผ่านเงี้ยผมว่าไม่ได้จ่ายแล้ว
อ่าใช่
มันดูเป็นส่วนใหญ่ผมว่าแล้วก็คนเคาะคนหนึ่งแล้วก็ออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีใครทราบแต่ว่าถ้าดูส่งสัญญาณนะครับผมว่ามีสองสัญญาณ
ครับ อืม ครับ
สัญญาณแรกคือ stress test ในเดือนตุลาสัญญาณที่สองก็คือจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน
อืม
debt holiday แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งว่าปันผลจะจ่ายได้หรือไม่จ่ายแล้วกัน
ครับ
นะครับให้ให้ให้ดูสองอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์หลักแล้วกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ